แคนโรสมีอะไรจะให้ แต่โรสไม่รู้ว่าแคนจะชอบหรือเปล่า สุขสันต์วันเกิดจากคนอื่นด้วย คนอื่นก็ฝากมาเหมือนกันนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะแคน เราเป็นเพื่อนกัน เรายังรักกันอยู่นะ <laughs> ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี อ่ะก็ เฮฟวี่ดีนะแคนโรสก็มีแค่การร้องเพลงนี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้แคน ก็สุขสันต์วันเกิดนะ เราก็เคยเคยเคยเป็นเพื่อนกัน ก็ อย่าลืมกันแล้วกันนะ <laughs> ก็สุขสันต์วันเกิดจ้ะ เฮชวีดีนะ ขอให้มีความสุขนะ บ๊ายบายค่ะ เฮช